พวกเขาทั้ง 19 คน พร้อมแล้วกับการแข่งขัน ที่จะเปลี่ยนแปลงพวกเขา ใน 12 สัปดาห์ Fight Your Fat Off เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับภาพบรรยากาศ First Meet ของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 19 ท่าน การพบกันครั้งแรก ระหว่างผู้เข้าแข่งขันที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น และทีมโค้ชทั้ง 4 ท่าน ที่พร้อมจะเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปให้ได้ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของแคมเปญที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และเรื่องราวที่น่าประทับใจ แต่ละคนต่างมีเป้าหมายและแรงบันดาลใจของตัวเอง การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้มีแค่การลดน้ำหนักเท่านั้น แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นและพลังใจ เรามาร่วมติดตามเส้นทางของพวกเขาไปพร้อมๆกัน และลุ้นกันว่าใครจะสามารถคว้าชัยชนะและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างที่ตั้งใจ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fight Your Fat Off Campaign by The MetX Center ให้การลดน้ำหนักครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย และนับจากนี้จนถึง 12 สัปดาห์ ทุกคนจะได้เข้าร่วมกิจกรรมแคมเปญต่างๆ โดยทีมงานโค้ชของ Fight Your Fat Off นะครับ กิจกรรมต่างๆ มีทั้งความสนุกสนาน มีทั้งการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ ปรับทัศนคติ การฟื้นฟูร่างกายสุขภาพนะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นกิจกรรมที่ผู้เข้าร่วมทุกคนจะได้สัมผัสกับมิติใหม่ และเปิดโลกทัศน์ มุมมองใหม่ในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะครับ กิจกรรมต่างๆ จะเป็นอย่างไร ความตื่นเต้นจะมากแค่ไหน และผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะสนุกสนานอย่างไร ไว้รอติดตามได้ในช่องทางของ Fight Your Fat Off by The MetX Center เพราะการลดน้ำหนักครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตคุณครับ